เดือนนะพี่นะถ้าหลังสามเดือนคือตามราคาปัจจุบันนะอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าเป็นพระที่ไม่ได้เป็นพระกระแสพระก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่าไป
ใช่ เกิดซื้อไปแสนมันขึ้นห้าแสนพี่ตั้มก็ไม่คืนผม
ใช่ถูกต้อง
ใช
ไม่ขายหรอก
่
<laughs> แต่พอมันลงมาเนี่ยแหละ
ต้องแฟร์ไงต้องแฟร์แฟร์
ใช่คือจริงๆอยากให้ทุกคนเข้าใจอย่างนี้นะคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก
แฟร์แฟร์ ใช่ครับ
คือมันต้องเข้าใจทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะ
ใช่ครับ
คือพอคนเรามันจะมีประเภทแบบว่าเออเห็นมันแพงแล้วอยากซื้ออยากซื้ออยากซื้อบางทีคุณซื้อไปขายได้กำไรด้วยแต่พอวันนึงพอราคาลงอ่ะคุณก็แบบอยากขายคืนแล้วมาโกรธคนที่เขาบางทีแบบ
ใช่ อ่า ใช่
ทำไมอ่ะซื้อมาตั้งสองแสนโอ้โหวันนี้มาซื้อคืนแค่ห้าหมื่นหกหมื่นอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์มันเอาเปรียบกันนะอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าไปพูดด้านเดียวไง
พี่จะตอบว่าไง เออ
เซียนก็จะเสียหาย
อืมนี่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 คุย
โอ้ยเรื่องเล่ามีเยอะเดี๋ยวถามมาเหอะเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้หมด
คุยกับเซียนใหญ่ <laughs> คือคือบางทีคนเรามันมันมันต้องเข้าใจกันนะผมว่ามันมัน
ใช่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 
เราเห็นนะครับผมเห็นประสบการณ์แบบเรื่องแบบนี้เยอะมากๆเราก็พยายามจะเข้าใจทั้งคนที่เอ่อเป็นคนซื้อไปกับคนที่เป็นคนขาย
ครับ
พยายามทำความเข้าใจทั้งคนที่เป็นเซียนพระแล้วก็เป็นชาวบ้านที่เขามาเพราะมันมี
ใช่ครับ
มันเหมือนคู่ขนานที่บางอย่างมันไม่สามารถบรรจบกันได้ไม่เข้าใจกันได้แล้วผมก็ค่อยไล่ไปเรื่อย
พระเนี่ยถ้าเราตั้งต้นว่าเราคุยง่ายนะจบหมด
ๆอืมอ่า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 
เราเราตั้งใจรับฟังยอมยอมรับผิดชอบทุกอย่างจบหมดยังไงก็จบขึ้นลงขึ้นลงก็จบหมด
ครับ ครับผม ครับผม
อย่าไปบอกเฮ้ยของกูแท้
อืมอืม
กูไม่คืนกูหักเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
พระมึงแท้มันก็ซื้อราคาเข้าไปเขาบอกเก๊ก็คืนเขาเต็มไปที่จะไปเดือดร้อนอะไรเองก็ขายได้อยู่แล้ว
ถูก ถูก กลับมาไปขายใครก็ได้
ใช่